วันนี้นะครับรวยหุ้นแบบ Dhandho ในสภาวะวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ หลักการของตัว Dhandho Investing เนี่ยครับถูกเผยแพร่โดยคุณโมนิชพาบรายนะครับ มีรากฐานแนวคิดของชุมชนธุรกิจอินเดียที่ที่ประสบความสำเร็จครับผมก็คือหลักการสำคัญเนี่ยมีอยู่ไม่กี่ข้อครับพี่เป็นหลักการที่เรียกว่าเรียบง่ายแต่แอบมีความยากแอบมีความใช้ประสบการณ์อยู่ประมาณหนึ่งครับผมต้องศึกษาเรื่องของมูลค่าของสินทรัพย์ที่เราจะเก็บนิดหนึ่งครับผมกฎข้อที่หนึ่งครับพี่ๆความเสี่ยงต่ำแต่โอกาสทำกำไรสูงนะครับเขาจะเลือกลงทุนที่มีธุรกิจครับผมธุรกิจที่มี downside จำกัดแต่มี upside สูงตัวอย่างเช่นเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นภาพชัดเจนนะครับสมมติวันนี้ทองมัน สี่หมื่น กว่าใช่ไหมพี่นะครับทองเนี่ย สี่หมื่น กว่า อ่ะ ทองเนี่ย สี่หมื่น กว่าบาทอ่ะกว่า ถ้าวันนี้มีคนเอาทองจริงๆมาขายพี่ๆอ่ะนะครับอันนี้คือหนึ่งบาทครับพี่หนึ่ง หนึ่งบาทเนี่ย สี่หมื่น กว่าแล้วมีคนเอาทองจริงๆเนี่ยมาขายในราคา สี่พัน ก็คือลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คำถามคือ คุณผู้ชมซื้อหรือไม่ซื้อก็คือทองจริงๆเลยนะเนี่ยครับผมคือแนวคิดของ Dhandho ก็คือเวลาที่เกิดวิกฤตมาเนี่ยครับโอกาสที่สินทรัพย์ตัวนั้นหรือว่าของที่มีค่ามันจะเหลือศูนย์มันเป็นอะไรไปได้ยากมากๆก็คือสมมติว่ามีคนเอามาขายพี่ๆ สี่พัน พี่ๆซื้อแน่นอนเพราะอะไรเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าคุณสมบัติของทองเนี่ยมันไม่มีทางเหลือศูนย์ต่อให้ราคามันลงเนี่ยมันอาจจะลงได้แค่ประมาณหนึ่งนะพี่ๆมันจะลงได้แบบนิดเดียวนะครับลงนิดเดียวแต่ว่าราคาจริงของมันเนี่ยสุดท้ายมันก็จะกลับขึ้นไป สี่หมื่น อันนี้คุณผู้ชมรู้กฎข้อนี้ดีหรือว่าจะเป็นสมมติว่าที่ดินที่ดินหนึ่งผืนครับที่ดินหนึ่งไร่สมมติว่าราคาปกติของมันคือหนึ่งล้านบาทแต่ทีเนี้ยเจ้าของครับผมเวลาเกิดวิกฤตเศรษฐกิจมาแบบนี้ครับผมเจ้าของเนี่ยเขาจะร้อนเงินทีเนี้ยคุณผู้ชมก็รู้อยู่แล้วครับผมว่าราคาที่ดินจริงๆอ่ะ มูลค่าของโซนเนี้ย ประมาณหนึ่งล้าน หรือไม่ก็อพาร์ตเมนต์เนี้ยมันเก็บค่าเช่าได้เท่านี้ แล้วมันมีคนเช่าเดิมอยู่คุณผู้ชมไปเก็บก็คือ กำไรตั้งแต่ซื้อนั่นหมายความว่า สมมติว่าคุณผู้ชมได้ที่ดินเนี่ย นะครับคนร้อนเงินเขาขาย ห้าแสน คุณผู้ชมรู้อยู่แล้วครับผมว่าที่ดินน่ะมันราคาล้านหนึ่งนั่นหมายความว่าการที่ราคาจะเหลือจากไอ้ลงจาก ห้าแสน ไปอีกใช่ไหมครับลงไปเหลือ หนึ่งแสน แบบเนี้ยเป็นไปได้ยากเพราะว่าที่ดินมันก็จะมีจำกัดใช่ไหมครับเนี่ยครับผมคือความหมายของคำว่าอ่า downside จำกัดแต่ upside สูงทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นในมุมมองของหุ้นล่ะไอ้ประโยคเนี้ยมันหมายความว่าอะไรสมมติว่าหุ้นตัวหนึ่งครับพี่ๆมันมันลงนะครับพี่ๆหุ้นลงนะครับหุ้นลงแต่นะครับธุรกิจเนี่ยเหมือนเดิม หรือเหมือนเดิมหรือนะครับกระทบน้อยมากๆแบบเนี้ยสมมติว่ามันเป็นหุ้นปันผลที่ปันผล อยู่แล้วประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะปันผลเนี่ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าหุ้นเนี่ยราคาหนึ่งร้อย สมมติว่าหุ้นราคาหนึ่งร้อยใช่ไหมแล้วมันปันผลประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันปันผลจากอะไรมันปันผลจากพวกกำไรสุทธิ ทีเนี้ยกรณีที่หุ้นลงเหลือสี่สิบบาทนะครับร้อยหนึ่งปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประมาณปันผลประมาณห้าบาทใช่ไหมครับทีนี้การที่มันลงเหลือสี่สิบบาทโดยที่ธุรกิจของมันเหมือนเดิมเนี่ยครับพี่ๆนั่นหมายความว่าปันผลมันจะใกล้เคียงกับจุดเดิมมากๆนั่นหมายความว่าตอนนี้หากพี่ๆซื้อไปใช่ไหมครับผมนะครับหากพี่ๆซื้อไปนะครับหากพี่ๆซื้อไปเนี่ยนะครับจากที่มันจะปันผลแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมจากราคาหนึ่งร้อยอ่ะตอนนี้ราคามันสี่สิบแล้วกำไรมันเท่าเดิมอ่ะแสดงว่ามันต้องปันผลใกล้เคียงเดิมคุณผู้ชมก็จะกำไรจากปันผลเนี่ยนะครับจากส่วนต่างที่เพิ่มขึ้นก็คือได้ปันผลห้าบาทเท่าเดิมแต่ว่าซื้อที่ราคาสิบบาทแต่แต่ซื้อที่ราคาสี่สิบบาทประมาณนี้พอจะเข้าใจบริบทไหมครับว่าโอกาสที่มันจะลงต่อยากเพราะว่าปันผลครับผมห้าในสี่สิบเนี่ยนะครับพี่ๆก็คือ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หักภาษีปุ๊บพี่ๆได้ปันผลแล้วพี่ๆได้ปันผลแล้ว สิบสองจุดห้า หักภาษีเนี่ยก็ประมาณเหลือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีเนี้ยการที่หุ้นตัวเนี้ยมันเป็นหุ้นดีแล้วมันปันผลขนาดเนี้ยแล้วถ้าเกิดว่ามันลงเหลือยี่สิบบาทเนี่ยแล้วมันปันผลเท่าเดิมห้าบาทเนี่ยหรือว่ากำไรมันไม่ได้ drop มากกำไร drop แค่ชั่วคราวแบบเนี้ยมันก็จะกลายเป็นว่าปันผลห้าในยี่สิบแบบเนี้ยก็คือ ปันผล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเปรียบเทียบเป็นปันผลเพื่อเห็นผลประโยชน์ที่ชัดเจนนะครับทีเนี้ยกรณีที่หุ้นตัวเนี้ยมันลงจาก เจ็ดสิบ แปดสิบเหลือ สิบเอ็ด สิบสอง บาทแบบเนี้ย แล้วธุรกิจมันกระทบประมาณนึงไม่ได้กระทบมากสุดท้ายมันจะกลับมาได้กำไรสุทธิ รวมไปถึงกำไรต่อหุ้นของมันเนี่ยก็จะค่อยๆฟื้นกลับขึ้นมาสุดท้ายเนี่ยพี่ๆจะได้กำไรตั้งแต่ตอนซื้อไปแล้วการที่มันจะลงไปอีกอ่ะมันก็ยากนี่คือความหมายของคำว่า downside จำกัดแต่ upside สูงก็คือมันลงอีกยากนั่นแหละนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าหุ้นตัวนึงเนี่ย ที่มันเคยเป็นหุ้นปันผลใช่ไหมผมมันปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ยเราถือไปไม่กี่ปีครับผมสมมติว่ามันปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ยได้ปันผลมาแล้วก็เอาไปกลับไปซื้ออีกถ้าราคามันอยู่กับที่นะครับพี่ๆหรือว่าแบบลงไปอีกนะพอเอาปันผลไปเก็บปุ๊บเนี่ยจำนวนหุ้นเพิ่มขึ้นปันผลเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับแป๊บเดียวเนี่ยมันก็จะได้เงินต้นทั้งหมดของเราคืนแล้วก็คือไม่ว่าจะคิดมุมมองของปันผลหรือว่ามุมมองของธุรกิจถูกอ่ะเราได้กำไรตั้งแต่ซื้อแล้วนะครับอย่างที่สองครับคุณสมบัติข้อแรกนะ downside ต้องจำกัดก็คือมันไม่สามารถลงอีกได้เยอะขนาดนั้นนะครับอย่างที่สองเนี่ยมันเกี่ยวกับอันแรกเลยนะครับก็คือธุรกิจที่มีความได้เปรียบเชิงโครงสร้างเช่นธุรกิจที่มี moat นะครับแข็งแกร่งหรือว่า ตลาดที่มีคู่แข่งน้อยการมี moat แข็งแกร่งหมายความว่าอะไร มันเป็นเหมือนแบบว่าป้อมปราการที่กันคู่แข่งเข้ามาหรือว่ามีหลายๆอย่างที่คู่แข่งสู้ไม่ได้ถ้ามันมีหลายอย่างที่คู่แข่งสู้ไม่ได้รวมถึงลูกค้าเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนไปแบรนด์อื่นได้ลูกค้าต้องเลือกอีบริษัทนี้เท่านั้นหรือลูกค้ายังจำเป็นต้องใช้อยู่ มีแรงสนับสนุนจากรัฐบาลอยู่ มีแรงสนับสนุนจากกฎหมายอยู่แบบนี้ได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ยมันจึงไปด้วยกันครับผมมันต้องแข็งแรงแบบนี้เลยข้อที่สามครับมองหาธุรกิจที่อยู่ในช่วงตกต่ำชั่วคราว นะครับเนี่ยนะครับตรงเนี้ยนะครับเราสามารถใช้ประโยชน์จากราคาหุ้นที่ลดลงต่อเนื่องครับ จากปัจจัยภายนอกที่ไม่ได้เกี่ยวครับผมกับคุณค่าพื้นฐานของบริษัทเหมือนหุ้นไทยตอนนี้ครับพี่หุ้นบางตัวเนี่ย มันกระทบไหมก็กระทบบ้างเพราะว่ามีคนขายแต่มันจะมีตัวที่ไม่ได้กระทบกับบริษัทมากถ้าหุ้นประเภทนี้ลงมา แล้วมันเป็นหุ้นปันผลที่ปันผลอาจจะแบบ สี่เปอร์เซ็นต์ อ่าถ้าเทียบแบบเงินต้นที่เราเก็บแบบเนี้ย ผมก็จะเก็บไว้สุดท้ายมันก็เด้งกลับไปที่เดิมเพราะว่าณตอนนี้ครับพี่หุ้นไทยนะ มันจะมีหุ้นบางตัวที่ลูกค้าเลือกไม่ได้ลูกค้าใช้อยู่ดีเพราะว่าลูกค้าก็ต้องออกไปหาเงินหรือว่าลูกค้าต้องใช้มันอ่ะมันมีหุ้นแบบนั้นอยู่ในหุ้นไทย ทีเนี้ยมุมมองของหุ้นอเมริกาเนี่ยถ้าหุ้นอเมริกาแพงแบบนี้ผมก็ไม่รีบถ้าจะใช้วิชา Dhandho นะครับหุ้นอเมริกาเนี่ยผมก็ไม่รีบเพราะว่าสุดท้ายครับผมมันจะมีคนที่แพ้เสมอคนส่วนมากจะเป็นคนที่ขาดทุนเสมอเพราะว่าคนรวยที่มีเงินหนึ่งล้านสองล้านดอลลาร์หรือว่าเป็นห้าร้อยล้านพันล้านดอลลาร์เนี่ยต้องใช้ประชาชนจำนวนมากในการรับหุ้นนั่นหมายความว่าไอ้จุดยอดของอเมริกาตอนนี้คนพวกนี้กำลังปล่อยของใส่มือรายย่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นหมายความว่าหุ้นมันมีจำกัดของจะเริ่มตกไปอยู่ในมือรายย่อยเมื่อรายย่อยเยอะๆแบบนี้คำถามคือใครจะไปดัน ถ้าเขาเอาลงอ่ะรายใหญ่ไม่ซื้อแล้วแบบนี้มันขึ้นไม่ได้ถ้าคนรวยไม่ซื้อให้คือหุ้นขึ้นไม่ได้นะครับเพราะเขาก็จะแบบอ่าคนทั่วไปก็จะไปซื้อหุ้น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 แบบปั่นกันไปปั่นกันมามันขึ้นไม่ได้ต้องใช้เงินจำนวนมากในการลากเพราะว่าอเมริกานี่คือเบอร์หนึ่งของโลกนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่มันลงแบบนี้มันจะมีหุ้นที่ตกต่ำแค่ชั่วคราวแล้วลูกค้าเนี่ยยังคงใช้อยู่เสมอๆนะครับซึ่งเราต้องมั่นใจนะครับผมว่าไอ้หุ้นตัวนี้กลับได้แน่ไม่ใช่ว่ามันตกลงไปนี่คือคู่แข่งมาตีตลาดเละเทะหรือว่า คู่แข่งเขาชิงลูกค้าไปแล้วตัวอย่างเช่นเหมือนหุ้นไทยบางตัวแบบเนี้ยที่จีนตีตลาดแล้วทำต้นทุนที่ถูกกว่าแบบเนี้ยถ้าจีนตีตลาดแล้วทำต้นทุนที่ถูกกว่าคิดเหรอครับว่าลูกค้าจะกลับมาหาเขาเพราะว่าทำทุกอย่างกับเขาก็แพงไปซื้อของคนจีนถูกกว่าเยอะอย่างเช่นมันอาจจะลดต้นทุนเขาได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ยเขาจะกลับมาหาบริษัทที่อยู่ประเทศไทยทำไม ในเมื่อจีนมาแย่งไปได้แล้วก็ซื้อกับจีนมันถูกกว่าอะไรประมาณนี้นะครับอย่าให้ <laughs> อย่าให้ลูกค้ามาแย่งได้นะครับสำหรับข้อสามเนี่ยนะครับ อ่า ข้อที่สี่ครับพี่ๆการลงทุนแบบ Dhandho เนี่ยอยากให้ลงทุนแบบ concentrate portfolio นะครับก็คือการลงทุน ในหุ้นจำนวนน้อยตัวแต่ลงเฉพาะตัวที่เรามั่นใจแบบสูงๆครับก็คือเรามีความมั่นใจในหุ้นชุดนี้มากๆนะครับจุดเปรียบเทียบครับพี่ๆการ diversify portfolio กับตัว concentrate port นะครับก็คือจุดเปรียบเทียบเนี่ยครับพี่ๆ นะครับถ้าเกิดว่าเป็นสาย concentrate หรือว่าสายโฟกัสเนี่ยเราจะถือแค่ ห้าถึงสิบห้า ตัวเท่านั้นไม่เกินนี้ครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าทุนไม่ได้แบบหลัก สี่ห้า ล้านอัพขึ้นไปแบบเนี้ย สี่ถึงห้า ตัวก็พอแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากกระจายนิดนึงก็สิบก็ได้ประมาณเนี้ยแต่บางคนเนี่ยเป็นสาย diversify ถ้าแบบนี้ครับผมแม้ว่าความเสี่ยงของมันจะต่ำใช่ไหมอีกกระจายเยอะๆเนี่ยแต่พอร์ตก็ไม่โตเหมือนกันผลตอบแทนก็โต นะครับ การติดตามก็ยากอีก พอร์ตบางคนที่ผมนึกว่ากองทุนครับพี่ คือ คือบางคนใช่ไหม ออมได้ ห้าพัน ต่อเดือน ออมได้หมื่นหนึ่งต่อเดือนแบบเนี้ย แต่หุ้นในพอร์ตมี สามสิบสี่สิบ ตัวนี่คือดูยากมาก มันไม่ใช่ว่ากระจายเยอะแล้วมันจะดีพี่พี่ คือเราตามดูงบการเงิน เราตามอ่านงบไปยากด้วย แต่เท่าที่ดูนะครับ คนส่วนใหญ่ที่แบบว่าซื้อหุ้นเป็น สี่สิบห้าสิบ ตัวเนี่ย น้อยคนมากที่จะติดตามผลประกอบการหมด ต้องเป็นแบบว่าสายแบบหมกมุ่นจริงๆอ่ะ ถึงจะตามหมดนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือความต่างครับผมว่าไอ้ข้อสี่เนี่ยที่บอกว่าโฟกัสเนี่ยต้องซื้อกี่ตัวนะครับ โฟกัสนี่คือ สามถึงห้า ตัวเต็มที่นะครับสำหรับคนที่ทุนไม่หนามาก คำว่าหนาคือ ห้า ล้านขึ้น อันนั้นเริ่มเยอะแหละ เริ่มถือว่าเป็นคนมีทุนระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเราทุนเราต่ำกว่าล้าน ต่ำกว่า สอง ล้านลงมาแบบเนี้ย ห้า ตัวมันจะหน่อๆกว่าครับพี่ๆไว้แต่แปดค่อยกระจายก็ได้ อันนั้นไม่มีปัญหาครับผม ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้นะครับ นี่คือข้อดีของมันครับผมว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเราโฟกัสมันก็จะติดตามการวิเคราะห์ง่ายกว่า ผลตอบแทนสูงกว่า แต่ก็มีความเสี่ยงมากกว่านะครับ แล้วก็ตัวอย่างของปู่บัฟเฟตต์ครับผม ปู่บัฟเฟตต์เคยกล่าวครับผมว่าการกระจายความเสี่ยงเป็นการป้องกันความไม่รู้ แต่มันไม่มีเหตุผลนักหากคุณรู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ ก็คือการกระจายความเสี่ยงเนี่ย มัน มันไม่ได้มีเหตุผลที่ต้องกระจาย ซึ่งผมจะดอกจันจนกว่าพี่ๆจะรำคาญ ก็คือ เวลาจะลงทุนอะไรแบบเนี้ย หรือว่าเวลาจะทำอะไรอย่างเช่น กระจายความเสี่ยงไปในหุ้น ยี่สิบ ตัว ซื้อแล้วถือกินปันผล หรือทำอะไรก็ตามเนี่ย ให้เราดอกจันกับตัวเอง แล้วถามตัวเองหน้ากระจกนิดนึงครับผมว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยจำเป็นไหม เช่น ตอนเนี้ย ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันลงหนักๆอยู่แบบเนี้ย การที่เราจะไปเดย์เทรดแล้วแบบต้องไปสู้กับเงินที่มันเหลือน้อยมากๆ การไปลุมเทรดหุ้นตัวหนึ่งแบบเนี้ยคำถามคือจำเป็นไหม ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่มีเงินกินข้าวแล้ว หรือว่าแบบจำเป็นต้องหาจริงๆแบบนี้เรียกว่าจำเป็น แต่ถ้าเกิดว่าวันเนี้ยคุณผู้ชมมีเงินกินข้าว คุณผู้ชมไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน กินอิ่มนอนหลับสบายๆ ไม่ต้องรีบแบบเนี้ย ถ้าตลาดมันไม่เป็นใจ คุณผู้ชมก็ไม่ต้องเทรด ไม่ต้องอะไรเลย เนี่ยครับผม เวลาจะทำอะไรอ่ะ คิดก่อนว่ามันจำเป็นหรือเปล่า การกระจายความเสี่ยงก็เหมือนกันครับผมว่า คิดดีๆว่ามันจำเป็นไหม หรือว่าสมมติว่าพี่ๆมีทุนก้อนนึงอ่ะ แล้วหุ้นอเมริกามันแพงแบบเนี้ย ก็ต้องคิดก่อนครับผมว่า จุดที่เราจะเข้าเนี่ย มันจำเป็นต้องเข้าไหม การที่วันเนี้ยอาจจะรวยอีกสัก สองแสน รวยอีกสักแสนหนึ่งแบบเนี้ย มันจำเป็นหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดว่าเราลงทุนไปแล้วแบบมันเป็นจังหวะที่ตลาดเทพอดีล่ะ ทำไง แต่ถ้าเกิดว่าโอเค มันจำเป็นที่ต้องลงทุน แล้วถ้าตลาดเทเราก็แค่หนีแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกัน เนี่ยครับผม อยากให้เตือนสติตัวเองก่อนครับผมว่าจำเป็นหรือเปล่า อ่า ประมาณนี้ครับผม ก็คือตัวของปู่บัฟเฟตต์เองเนี่ยนะครับ ก็เคย เคยถือหุ้นเพียงไม่กี่ตัวครับผม ก็คือโค้กเนี่ย อเมริกันเอ็กเพรส หรือว่า Apple แบบนี้ครับผม คือคุณสมบัติของปู่เนี่ย แกจะไม่ลงทุนในสิ่งที่แกไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ concentrate ที่พูดถึงหรือว่าการโฟกัสที่พูดถึงเนี่ย ต้องเป็นธุรกิจที่เราเข้าใจแล้วก็มั่นใจว่าเรา ชอบแล้วก็มันไปได้แน่ๆนะไม่ว่าจะเป็นบริษัทไหนก็ตามผมตลาดหุ้นไหนก็ตามนะครับก็อันนี้เป็นตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับแล้วทำไมกลยุทธ์ไอตัวของ Dhandho เนี่ยจึงเหมาะสมกับการลงทุนในช่วงวิกฤตครับผม นะครับ ช่วงวิกฤตเนี่ยครับส่วนใหญ่ครับมันจะเกิดจากปัจจัยภายนอก ไม่วิกฤตการเงิน ก็โรคระบาดหรือว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอยครับซึ่งทำให้ราคาหุ้นทั้งหลายเลยครับพี่ๆมันตกต่ำหรือว่าตกกระทบแต่ว่ามันจะมีบางบริษัทที่มันไม่ได้กระทบเยอะอะไรขนาดนั้น นะครับกลยุทธ์ของ Dhandho เนี่ยจะมองหาบริษัทที่หนึ่งครับผมสถานะทางการเงินแข็งแกร่งแล้วก็สามารถอยู่รอดได้ในสภาวะวิกฤตตัวอย่างเช่นตัวอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเป็นตัวบุคคลก่อนนะครับตรงนี้ นะครับคำว่าการเงินแข็งแกร่งหมายความว่าอะไร สมมติว่าคุณผู้ชมเนี่ยตอนนี้ ใช้เงิน นะครับ เดือนละ สามหมื่น นะใช้เงินเดือนละประมาณสัก สามหมื่น บาทหนี้ครับผมคุณผู้ชมมีหนี้ประมาณ ห้าแสน ใช่ไหมครับผมคุณผู้ชมมีหนี้ประมาณ ห้าแสน แต่คุณผู้ชมมีเงินแบ็คอะเงินข้างหลังสามล้านแบบเนี้ยก็คือแม้ว่าคุณผู้ชมจะเป็นหนี้ใช่ไหมแม้ว่าคุณผู้ชมต้องจ่ายหนี้เป็นงวดเป็นงวดเป็นงวดรายเดือนแต่คุณผู้ชมมีเงินแบ็คตั้งสามล้านแล้วคุณผู้ชม ใช้ตังค์แค่ สามหมื่น แล้วไม่ได้โดนไล่ออกจากงานด้วยแบบนี้ครับผมแม้ว่าคุณผู้ชมจะมีหนี้ใช่ไหมแม้ว่าวิกฤตมันจะเกิดหรือแม้ว่า โอ ที ของคุณผู้ชมจะหายรวมไปถึงคุณผู้ชมตกงาน และวิกฤตมันมาสองปีแบบนี้สุดท้ายคุณผู้ชมก็จะกลับมาได้ดีเพราะว่าคุณผู้ชมมีเงินแบ็คข้างหลัง แล้วก็สามารถใช้หนี้ได้ปกติเหมือนกันครับผมถ้าเกิดว่า บริษัทที่จะอยู่ง่ายหรือว่าแบบไม่ได้กระทบมากในสภาวะวิกฤตเนี่ย บริษัทที่คุณสมบัติที่ดีก็คือสินทรัพย์ของมันมากกว่าหนี้สินหรือว่าหนี้สินมากกว่าสินทรัพย์ก็ได้แต่เรื่องของ สภาพคล่องอ่ะยังดีอยู่ถ้าสภาพคล่องดีอ่ะไอ้ตัวเนี้ยมันจะไปได้เหมือนเดิมเมื่อสภาพคล่องดีแล้วครับผมแม้ว่าหนี้มันจะเยอะใช่ไหมแต่ว่ามันมีปัญญาในการใช้หนี้มันมีทุนสำรองมันมีอะไรครบ สำหรับ support นะครับผมแล้วพอมันมีคุณสมบัติที่สองแทรกมาเนี่ยมีความได้เปรียบในการแข่งขัน แล้วก็ยังคงสร้างรายได้แม้ในสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำอย่างเช่นเหมือนธนาคารแบบนี้ครับพี่แม้ว่าในในธุรกิจในแบบเศรษฐกิจตกต่ำแบบนี้ใช่ไหมครับมันจะเรียกว่ากระทบบ้างราคาหุ้นธนาคารตกไปนู่นนะคำถามคือ ลูกค้าหยุดใช้ธนาคารนะครับลูกค้าก็ยังโอนเงินยังอะไรแบบนี้ยังทำธุรกรรมกับธนาคารอยู่ดีอย่างน้อยเนี่ยมันก็จะมีค่าธรรมเนียมบางส่วนอยู่ดีรวมไปถึงเวลาลูกค้าไม่มีเงินเข้าไปกู้หนี้แบบนี้หรือว่ากู้ไปทำธุรกิจแบบนี้สุดท้ายเนี่ยคนก็จะมาจ่ายหนี้ให้ธนาคารอยู่ดีสิ่งที่ต้องระวังคือระวังเดียวคือหนี้เสียธนาคารก็จะ save เลยครับผมว่าตอนนี้ไม่ปล่อยกู้ให้คนที่เครดิตไม่ดีนะแบบเนี้ยเขาต้อง save ตัวเองอยู่แล้วเพราะว่าธนาคารเนี่ย ได้บทเรียนนะครับจากต้มยำกุ้งมาแล้วแล้วก็วิกฤตอื่นๆมาแล้วธนาคารก็จะเริ่มแข็งแกร่งขึ้นจากประวัติศาสตร์และว่าประสบการณ์ที่เขามีนะครับแล้วก็ข้อสามเนี่ยนะครับราคาหุ้นตกต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงหรือว่า intrinsic value นะครับก็คือเราต้องประเมินก่อนครับผมว่าไอ้หุ้นตัวเนี้ย มันหาเงินได้ปีเท่าไหร่ นะครับ เปรียบเทียบเป็นภาษาคนง่ายๆแบบนี้ครับพี่นะครับ ก็คือสมมติว่าแม่ค้าอ่ะเป็นแม่ค้าไปเลยครับผม แม่ค้านะครับ แม่ค้าเนี่ยนะครับเขาขายของได้สมมติว่า อ่ะลงทุนไปร้อยหนึ่งครับผมอ่ะลงทุนไปร้อยหนึ่ง เขาขายได้ยี่สิบบาทต่อปีนะ เนี่ยเขาขายห้าปีมันก็คืนทุนใช่ไหมครับผม แบบเนี้ย คือมันถูก ในทางกลับกันเนี่ย ค่าที่ผมกำลังเล่าให้ให้พี่ๆฟังเนี่ยมันคือค่า พี อี นะครับตรงนี้ ค่าตัวนี้มันคือค่า พี อี ก็คือราคาเทียบกับกำไรที่เขาหาได้ สมมติว่าหุ้นตัวเนี้ยมันหาเงินได้ เราใส่ไปเท่านี้เราซื้อไปร้อยหนึ่งแบบเนี้ย แล้วมันหากำไรต่อหุ้นได้ปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ย ก็คือมันหาสิบปีอ่ะมันจะเท่าทุน สุดท้ายครับผมผลประกอบการของมันเนี่ยก็จะดันราคากลับขึ้นมาอยู่ดีนี่ครับผมตัว พี อี เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่บอกว่ามันเริ่มถูกแล้วนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่หุ้นตกมาเยอะๆนะครับ แล้ว พี อี มันตกด้วยแบบเนี้ย อันนั้นเนี่ยคุณผู้ชมดอกจันแล้วก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าหุ้นตก แล้วกำไรมันตกด้วย พี อี จะไม่ลงนะนะครับ หุ้นอ่าหุ้นที่มันราคาตกแล้ว พี อี ตกด้วยเนี่ย คือหุ้นที่ยังคงทำเงินได้ แต่ถ้าเกิดว่าราคาตกแล้ว พี อี เพิ่มแบบเนี้ย อันนี้คือกำลังจะชิบหายนะครับ แต่สูตรนี้ครับพี่ ดอกจันไว้นิดนึงครับผม ดอกจันไว้นิดนึง ไอ้คำว่าราคาตก พี อี ตกเนี่ย ไม่สามารถใช้ได้กับหุ้นโภคภัณฑ์ครับผม ไม่สามารถใช้ได้กับหุ้นโภคภัณฑ์อย่างเช่น ถ่านหิน น้ำมัน หรือว่าประเภทแบบสินค้าแบบทองคำอะไรแบบเนี้ย ไม่สามารถใช้กับสินค้าโภคภัณฑ์ยางพาราก็ใช่ น้ำตาลก็ใช่ เพราะว่าสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยครับผม ก่อนที่มันจะกำไรสูงๆใช่ไหม มันจะขาดทุนหนักมาก่อนทุกรอบ สินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยจะเป็นลักษณะของการที่เราจะไปลงทุนตอนที่ พี อี มันติดลบ หรือ พี อี มันสูงๆ เพราะอะไร เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยสินค้า ข้างหลังของเขาอ่ะมันจะราคาถูก แล้วพอคำนวณออกมาเสร็จปุ๊บ มันก็จะพลิกกลับมากำไร คือตอนที่ไอ้สินค้าโภคภัณฑ์ใช่ไหมครับผม ตอนที่ พี อี มันต่ำๆนะครับพี่ๆ คือตอนที่มันประกาศกำไรไปแล้ว ตัวอย่างเช่น อันนี้ ไม่แนะนำการลงทุนนะพี่ ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะครับ สูตรหุ้นตกนะครับเนี่ย ราคาตก พี อี ตกเนี่ย ไม่สามารถใช้กับหุ้นโภคภัณฑ์ เช่น บ้านปูแบบนี้ใช้กับบ้านปูไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่าตอนที่ประกาศงบนะครับพี่ๆ ตอนที่ประกาศงบว่าบ้านปูกำไร นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราท่องแต่ทฤษฎีแบบนี้ เราจะเห็นครับผมว่าพื้นพื้นฐานดี พี อี ต่ำอ่า P พื้นฐานดี พี อี ต่ำกำไรสูงอ่ากำไรสูงนะครับ ปันผล เยอะนะครับอ่าปันผลเยอะ อ่า ปันผลจะสักแบบอ่าห้าเปอร์เซ็นต์อ่าหกเปอร์เซ็นต์นี่ฉันได้หุ้นพื้นฐานดี พี อี ต่ำกำไรสูง ปันผล ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ฟาดเปี้ยงไปที่ราคาสิบบาทฟาดเปี้ยงไปที่ราคาแปดบาทตอนนี้เหลือห้าบาทต่อให้มันปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมพี่มันก็ต้องปันผลตั้งหลายปีกว่าจะเท่าทุนที่เราซื้อ ในทางกลับกันครับผมเนี่ยพอมันเป็นงบการเงินคำว่าประกาศงบครับพี่งบการเงินแม้ว่าจะเป็นปัจจุบันไงพี่งบการเงินคืออดีตไม่ใช่ปัจจุบันนะครับงบการเงินคืออดีตนะครับไม่ใช่ปัจจุบันเพราะว่าตอนที่มันประกาศมาทุกคนเห็นไปหมดแล้วคนที่จะได้เงินต้องเข้าในตอนที่คนอื่นไม่เห็นเราต้องเห็นก่อนคนอื่นนั่นหมายความว่าถ้าจะเข้าเราต้องเข้าจังหวะที่ เหมือนงบมันยังไม่ดีอ่ะทีเนี้ยและทำไมตัวของบ้านปูมันร่วงได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าตอนที่ปีสองสิบใช่ไหมครับพี่ปีสองสิบเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยพอเกิดสภาวะเศรษฐกิจลงลงใช่ไหมแล้วค่าราคาถ่านหินน่ะ นะครับก่อนหน้านั้นน่ะราคาถ่านหินมันแพงใช่ไหมแล้วพอเป็นสองสิบเนี่ยราคาถ่านหินมันถูกตอนที่อยู่ตรงนี้ครับผมสิ่งที่เราจะเห็นก็คืองบการเงินยังไม่กลับเพราะอะไรเพราะว่ามันขาดทุนจากของปีก่อนที่สต็อกถ่านหินมันแพง แล้วต้องขายในราคาใกล้เคียงเดิมแล้วไปขายให้ลูกค้าพอต้นทุนแพงอ่ะกำไรมันจึงน้อยทีเนี้ยพอราคาถ่านหินตกเมื่อปีสองสิบใช่ไหมครับผมตอนเนี้ยงบการเงินจะเป็นงบการเงินโง่ๆอยู่ทีเนี้ยพอเขาได้ถ่านหินมาราคาถูกนั่นหมายความว่าโซนเนี้ยบริษัทจะสต็อกสินค้าที่มันถูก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 ไว้แล้วพอราคาถ่านหินกลับมาปุ๊บนั่นหมายความว่าถ่านหินที่เขาสต็อกไว้ที่แบบเอาไว้ขายลูกค้าแบบเนี้ยมันจะมีส่วนที่ถูกอยู่พอต้นทุนถูกปุ๊บเอามาขายลูกค้าในราคาปัจจุบันหรือว่าโปรเจกต์ในราคาปัจจุบันแบบนี้นั่นหมายความว่าทุนอยู่ตรงนี้ต้นทุนถูกมากเอามาขายราคาปัจจุบันตรงนี้ครับผมตรงที่อยู่ข้างบนเนี่ย มันถึงจะประกาศงบว่าเนี่ยฉันเป็นหุ้นพื้นฐาน ดี พี อี ต่ำถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจกลไกของไอ้ตัว แบ็คข้างหลังมันเนี่ยเขาไปซื้อที่ปลายดอยเพราะว่าตรงนั้นงบสวยสุดอันนี้คือตัวอย่างครับผมว่าไอ้ราคาตก พี อี ตกเนี่ยใช้กับหุ้นโภคภัณฑ์ไม่ได้หุ้นโภคภัณฑ์เนี่ยเราต้องไปเก็บ ตอนที่งบยังไม่ออกถ้าจะอ่าแล้วถ้าจะซื้อนะครับผมมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับก็ลองไปศึกษาเรื่องของต้นทุนมันดีๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นบริษัททั่วไปครับผมแบบบริษัทค้าขายแบบเนี้ยแล้วต้นทุนมันแบบคงที่หรือว่าใกล้เคียงเดิมไม่ได้เหวี่ยงมากแบบเนี้ยมันก็จะใช้ไอ้สูตรไอ้ พี อี ตกราคาตกได้ แต่สำหรับหุ้นโภคภัณฑ์อย่านะครับ เหมือนเดิมครับพี่ <laughs> คิดดีๆนะครับถามดีๆว่าถามดีๆว่าจำเป็นไหมหมายถึงว่าจำเป็นต้องใช้สูตรเมื่อกี้ไหมนะครับดอกจันไว้นะครับหวังว่าจะแยกเคสได้คร่าวๆนะครับผม อ่าทีนี้กรณีศึกษาของคุณพาบรายเนี่ยในช่วง สองพันแปด เนี่ยเขาทำอะไรนะครับก็คือเขาเนี่ยมองหาธุรกิจที่ราคาต่ำมากนะครับแต่มีความสามารถในการฟื้นตัวหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือ Bank of America ที่ปี สองพันแปด เนี่ยคือซับไพรม์ใช่ไหมครับผมแล้วหนี้เสียอ่าพอหนี้เสียเสร็จปุ๊บแต่ว่าตัวของ Bank of America เนี่ยนะครับยังมีลูกฐานลูกค้าที่แข็งแกร่งอยู่แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลด้วย คุณพาบายเนี่ยก็เลยลงทุนตัว Bank of America เนี่ยในราคาที่ต่ำมากๆนะครับ ภายในราคาไอ้ภายในเวลาไม่กี่ปีเนี่ยราคาหุ้นก็กลับขึ้นมาเหมือนเดิม แล้วก็สร้างผลตอบแทนที่ดีให้เขา อันนี้คือตัวอย่างครับผมว่า แม้ว่าวิกฤตจะมา แต่เนี่ยเห็นไหมพื้นฐานลูกค้ายังอยู่ ลูกค้ายังใช้อันเดิม ซึ่งธนาคารประเทศเราก็มีไม่ไม่กี่ที่ครับพี่ เอาอันที่ลูกค้าเยอะๆนั่นแหละนะครับ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลด้วยนะครับ ทีเนี้ยดอกจันไว้อีกพี่ๆ <laughs> นะครับ ทุกศาสตร์ หรือว่าทุกวิธีครับ มันจะมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียของมันครับ ข้อดีของมันก็คือ ลดความเสี่ยงขาดทุนครับผม เนื่องจากนะครับ เราอะมองหาธุรกิจที่มัน downside ต่ำก็คือโอกาสที่มันจะลงอีกยาก เพราะว่าเราประเมินมาแล้วครับผมว่าประเมินมาแล้ว เราประเมินมาแล้วว่าถูกครับผม ประเมินแล้ว ว่าถูก อ่า เราประเมินมาแล้วแหละนะครับ แล้วก็เพิ่มโอกาสในการทำกำไรสูงนะครับ จากบริษัทที่มีศักยภาพแต่ราคาหุ้นนะ ถูกกดดันหรือว่าลงต่ำอยู่ อันนี้คือข้อดี เป็นแนวทางที่พิสูจน์แล้วครับผมว่าใช้ได้จริงครับผมวอร์เรน บัฟเฟตก็ใช้ คุณพาบายก็ใช้ คนอื่นก็ใช้นะครับ ในสภาวะวิกฤตนะครับ รวมถึงเซียนหุ้นในประเทศเราด้วยนะครับ แล้วก็วิธีนี้นะครับพี่ๆจะเน้นลงทุนระยะยาวทำให้สามารถตัดสินใจได้โดยปราศจากอารมณ์ ซึ่ง mindset นะครับพี่ๆ mindset นะครับ ย้ำก่อนว่านะครับ mindset เท่ากับนะพี่ๆถ้าจะใช้วิธีนะ mindset ของมันเนี่ยเท่ากับการ ซื้อธุรกิจครับพี่ๆ mindset ของวิธีนี้คือการเข้าซื้อธุรกิจที่ต่ำกว่ามูลค่าของมัน หรือเข้าซื้อสินทรัพย์ที่ต่ำกว่ามูลค่าของมัน ไอ้ประเภทที่ว่านะครับ ซื้อไปแล้วหกเดือน หุ้นยังไม่ขึ้นเลย ซื้อไปแล้วหนึ่งปี หุ้นยังไม่ขึ้นเลย อันนั้นคือซื่อบื้อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมดอกจันไว้ให้ว่าไอ้วิธีเนี้ย mindset ของมันคือการซื้อธุรกิจ นั่นหมายความว่าพี่ๆก็ต้องรอแต่ละไตรมาส แต่ละไตรมาส แต่ละไตรมาสว่ามันฟื้นหรือยัง ยังไม่ฟื้น มันเติบโต มันเริ่มม้วน ผลประกอบการเริ่มดี ผู้โปรเจกต์ผู้บริหารเริ่มมากำไรเริ่มกลับมาแล้ว ทุกอย่างเริ่มดีแบบเนี้ย มันต้องรอแบบเนี้ย นั่นหมายความว่าวิธีเนี้ย ข้อเสียของมันก็คือเราอ่ะต้องมีความอดทนสูง เพราะนี่ครับพี่ๆ อาจต้องรอหลายปี หลายปีกว่าหุ้นจะสะท้อนมูลค่าที่แท้จริง อาจจะเฉยๆนะครับพี่ๆ บางตัวเนี่ยแป๊บเดียวครับผม ประมาณปีสองปีมันก็ขึ้นแหละนะครับ แล้วก็ อย่างที่สองเลยพี่ ต้องศึกษาธุรกิจอย่างละเอียดก่อนลงทุน เพื่อลดความเสี่ยงจาก value trap นะครับ value trap คืออะไรนะครับ ก็คือ หุ้นที่มีปัญหาด้านพื้นฐานอยู่ แล้วก็ราคาหุ้นอาจจะไม่ฟื้นนะครับ ตัวอย่างเช่น สมมติว่าเราไปเข้าหุ้นตัวเนี้ย แล้วไอ้ผู้บริหารเนี่ยมันแก้ไขปัญหาไม่ได้สักทีเนี่ย เราติดดอยประมาณสามชาติแล้วเนี่ยนะครับสามชาติสี่ชาติแล้วนะอาจจะตายแล้วเกิดใหม่ก็ยังไม่แก้ไม่ได้เนี่ย ไอเนี้ยคือตัวอย่างของ value trap ก็คือ มันมีปัญหาด้านพื้นฐาน แล้วมันยังไม่ฟื้นแบบไม่ฟื้นเลย แล้วเงินเราติดอยู่ในนั้นอ่ะ นี่คืออันตรายของวิธีนี้นะครับ แล้วก็ข้อที่สามครับผมนะครับ การลงทุนแบบกระจุกตัวหรือว่า concentrate แบบที่ผมบอกอะนะครับ ต้องใช้ความมั่นใจสูงประมาณนึง หากเลือกผิดเนี่ย อันนี้ก็เสียหายเหมือนกัน ไอ้ไอ้ประเภทที่เราคิดว่าเฮ้ยมันลงต่อไม่ได้อีกหรอกเนี่ย เราก็ต้องเผื่อทางหนีได้พี่ว่า อ่ะถ้าเกิดว่ามันมันลงได้อีกอะทำไง เราจะหนีตรงไหน ต้องคิดความเสียหายไปก่อนนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายครับผม ไม่ควรลงทุนในหุ้นที่ดูถูกเพียงเพราะราคาลดลง ต้องวิเคราะห์ด้วยว่าธุรกิจยังมีโอกาสโต หรือว่ายังมีโอกาสฟื้นได้หรือไม่นะครับ อันนี้คือสำคัญนะครับ ก็คือแบบว่ามันต้องไม่ตายไอ้หุ้นตัวเนี้ยนะครับ นี่คือข้อดีแล้วก็ข้อเสียของมันนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่จะลงทุนสั้นๆ อย่างเช่น อยากให้พอร์ตเขียวตลอดเวลา หก เดือนทนไม่ได้ ปีหนึ่งทนไม่ได้ ไอ้วิธีเนี้ย Dhandho เนี่ยไม่เหมาะเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเป็นแบบ ก็ฉันไม่รีบอ่ะ ฉันลองมันได้อะไรประมาณนี้ กินปันผลเฉยๆก็ได้ ปันผลปีละสี่เปอร์เซ็นต์ก็โอเค สุดท้ายเนี่ยพ่อรู้อยู่แล้วครับผมว่ามันจะเด้งกลับขึ้นไปด้านบน เพราะว่ามันจะสะท้อนมูลค่าของมันออกมา ถ้าถือยาวๆได้ วิธีนี้จะเหมาะนะครับ อันนี้คือเอาไว้ใช้นะครับ แชร์ความรู้ให้คุณผู้ชมไว้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อที่จะนะครับให้เอาไปใช้ในเวลาที่ตลาดหุ้นมันถล่ม ซึ่งไทยมันถล่มมานานแล้วนะพี่ ส่วนอเมริกานะครับ มันต้องมีสักดอก เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่มันจะมาสักดอกนะครับพี่ ที่แบบหุ้นใหญ่มันจะย่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หุ้นใหญ่มันจะย่อ สามสิบ พวก NASDAQ หรือว่าแบบ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แบบเนี้ยมันจะย่อลงมา ให้ไปศึกษาไว้ก่อนนะผมว่าไอตัวที่ตัวที่เราจะเก็บมันคือตัวไหน เรียกว่าไปล็อกมงไว้ก่อนดิพี่ ล็อกมงนะครับ การล็อกมงก็คือการล็อกมงกุฎไว้ครับผมว่า อ่า หุ้นตัวนี้ลงมาเนี่ย เราล็อกไปแล้วว่า อ่าจะเอาอันนี้แหละ นี่จะเอาอันนี้แหละนะครับ อ่า จะเอาอันนี้เลยนะครับ นี่เลยที่ราคาเท่าไหร่ครับผม ที่ราคา นะครับ ล็อกมงไว้เลยครับผมว่าจะเอาอันเนี้ยที่ราคาเท่าไหร่นะครับ โซนไหนบ้าง ความเสียหายที่รับได้คือเท่าไหร่ ก็คือเราต้องจัดไว้หมดเลย พอลงมาปุ๊บ เก็บเลย จบนะครับ นี่ก็เป็นความรู้ทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้ครับ